เอาละก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกันทุกท่านก็ได้นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Honkai Impact 3 Beta Test เวอร์ชัน6.0 กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ทางผมจะพามารีวิวกิจกรรมใหม่เลยนะครับนั่นก็คือ Summer ริมทะเลนี่เอง เรามาดูกันว่า Summer ริมทะเลจะเป็นในรูปแบบไหนกันนะ ผมขออนุญาตกดเข้าไปนะ หรือว่าอีเวนต์คุ้นๆนะ อ๋อ มันเป็นอีเวนต์ไอ้นี้เองอะไรชัดช่าอะไรหรือเปล่านะ รู้สึกว่าอันนี้เคยเล่นมาอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำกิจกรรมไว้เลย กิจกรรมที่คุ้นเคยเลยชัดช่า ที่จะมีชัดช่าเนี่ย
セーレ、みんなと一緒に戦います。セーレと一緒に戦って。
ก็เป็นกิจกรรมรีรันนี้รอบที่2เนี่ยแหละ แต่ทุกคนตอนเล่นอาจจะชอบเสียชัชชาตลอดไง ก็ถามว่ากิจกรรมนี้ก็เล่นแบบแนวเดิมเลย แต่ถามว่าในนี้มีร้านค้าอะไรมั่งไหมก็มีอยู่ ผมมั่นใจว่านี่น่าจะเป็นแบบให้แลกเอาระหว่างชุดหรือว่าหินอุกกาบาตเลยก็ได้อะ มันมีแลกคริสตัล100เพชรด้วย กิจกรรมนี้ก็อาจจะคุ้นเคยกันแล้ว เคยทำไปแล้ว ซัมเมอร์ริมทะเล ทีนี้เราก็ไปดูมหากาพย์ซัมเมอร์โซไวหน้าที่13เลยกัน เข้าไปรับชมกันเลย ก็เป็นยังไงกันบ้าง สวยงามเลย แต่ถามว่ากิจกรรมนี้มีแจกอะไรมั่ง ก็มีแจกชุดเครื่องแต่งกายของฟูฮะชาโดว์ไนท์ แล้วก็มี100เพชร และอันนี้อะไรนะ challenge เพื่อเอาเหรียญตรา อันนี้ก็จะเป็นตัวละครเนี่ยแหละ เอ้ย ชิบิน่ารักจัง แต่ส่วนเรื่อง gameplay ก็ไม่รู้จะเป็นรูปแบบไหนกันนะ ต้องลองกดติดตามเข้าไปดูอะ เอ้ย ทำไมรู้สึกอันนี้ดูง่ายๆจังนะ เราเข้าไปดูสิ มันจะเป็น เอ๊ะ คุ้นๆกันเลย ทำไมมันคล้ายเกมเหมือน Plant vs Zombie เลยนะ อารมณ์คล้ายๆเหมือน Plant vs Zombie เลย อ่ะ นี่อะไรเนี่ย โอ้ Plant vs Zombie ชัดๆเลย <laughs> ก็กิจกรรมเนี่ยน่าจะเข้าในเวอร์ชัน 6.0 เนี่ยแหละ วางไปกี่ตัว วาง แต่เสียดาย cannon มันยิงช้าไม่ได้มันยิงทีละดอกทีละดอกโอ้ โอเค คูณ2ไปเลย อันนี้คือหยุด แตะเวลาพัก ก็คล้ายๆตามนี้นั่นแหละ แต่ก็ ถ้าเกิดใครจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ก็อย่าพลาดกิจกรรมนี้ไปนะ แล้วก็มีแจกเพชรด้วย เฮ้ย ฟูกะ คืออย่าให้ศัตรูเข้ามาที่ป้อมปืนสินะ เอ้ย ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ gameplay หนึ่งนั่นแหละ แต่ผมว่าอีกหน่อยกิจกรรมนี้มันก็ต้องมีกลับมานั่นแหละช่วงรอบ2นะ แต่อันนี้เพิ่งมาแบบรอบแรกนะ โอเค ทางผมขออนุญาตกดออกนะ แล้วก็จะมีพวกอัลบั้มเนื้อเรื่อง ของกิจกรรมนี้ด้วย เอาละ แต่ถามว่าในนี้มีกี่ตอนนั่นแหละ ก็น่าจะมีประมาณ2บท 3บทหรือ4บทเนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าเกิดทางผมให้ข้อมูลอะไรไปผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะ จะได้นำไปปรับปรุงได้ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวกิจกรรมด้วยดีแล้ว
あなたと二人で歩きたいの。
เดี๋ยววันนี้ผมขอปิดคลิปด้วยดีแล้วกันไว้ไปเจอกันคลิปหน้าของ
雨の中、相合い傘でね。
Beta Test อีกรอบนึง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปนะครับ บ๊ายบาย